ภารกิจผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ประจำเดือนมิถุนายน เปิดโครงการจัดงานบุญเดือน 6 ตำบลบ้านลาน อำเภอบ้านไผ่ เปิดโครงการจัดงานบุญเดือน 6 ตำบลบ้านขาม อำเภอน้ำพอง เปิดโครงการจัดงานบุญเดือน 6 ตำบลทุ่งชมพู อำเภอภูเวียง เปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ตำบลดูนสาด อำเภอกระนวน เปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ตำบลสำราญ อำเภอเมืองขอนแก่น เปิดโครงการพัฒนาส่งเสริมทักษะการฝึกอาชีพให้กับกลุ่มทอผ้าฝ้ายอาชีพ เวียงฟ้าผ้าทอ และประชาชนทั่วไปในเขตอำเภอชุมแพ ร่วมให้การต้อนรับผู้ประเมินภาคสนาม ในการประชุมเปิดการประเมินภาคสนาม อุทยานธรณีขอนแก่น สู่อุทยานธรณีโลกของยูเนสโก เปิดการประชุมผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนภูวัฒน์พิทยาคม ประจำปีการศึกษา 2566 เปิดการประชุมผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนสีชมพูศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 เปิดโครงการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่และไก่พันธุ์เนื้อ แบบเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอชุมแพ รุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 เปิดโครงการตรวจคัดกรองโรคพยาธิใบไม้ในตับ และมะเร็งท่อน้ำดี ด้วยวิธีอัลตราซาวด์อำเภอมัญจาคีรี ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ร่วมพิธีวางพานพุ่ม และจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์พลับพลาที่ประทับ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ร่วมพิธีเปิดโครงการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานสำหรับบุคลากร อบจ.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลักสูตร การบริหารงบประมาณการเงินการคลัง ร่วมประชุมสัมมนาคณะกรรมการสมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 1 ร่วมการประชุมเพื่อพิจารณาข้อเสนอการสร้างความร่วมมือระหว่างจังหวัดขอนแก่นและมณฑลฝูเจี้ยน ร่วมงานเสวนาและประชุมเชิงปฏิบัติการ เวส 3.0 เทคโนโลยีที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เปิดโครงการฝึกอบรมศึกษาดูงาน การบริหารจัดการขยะแบบครบวงจร ประจำปีงบประมาณ 2566 ร่วมพิธีเปิดโครงการจัดแสดงนิทรรศการ 60 ปี มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขุมทรัพย์ปัญญาอีสานสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อสังคม ร่วมกล่าวต้อนรับและการสนับสนุนงานในพิธีเปิด Food and Agrotech 2023 เปิดโครงการแข่งขันแบดมินตัน อบจ.ขอนแก่น แชมเปี้ยนชิพ ประจำปี 2566 ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตร เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา ถวายพระกุศล และถวายพระพรแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ร่วมพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ร่วมพิธีเปิดมหกรรมการศึกษา และร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเกี่ยวกับโรงเรียนต้นแบบทักษะสมอง EF เปิดโครงการจัดนิทรรศการ อุทยานธรณีขอนแก่น สู่อุทยานธรณีโลกของยูเนสโกครั้งที่ 1 พิธีส่งมอบการเป็นเจ้าภาพ จัดการประชุมทางวิชาการ เครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทย ครั้งที่ 3 ในปีพุทธศักราช 2567 การประชุมเพื่อซักซ้อมและสรุปการรับประเมินเป็นครั้งสุดท้าย และมอบใบประกาศนียบัตรให้กับเครือข่ายผู้มีส่วนร่วมในการประเมิน การประชุมเตรียมความพร้อมรับการประเมินภาคสนามอุทยานธรณีขอนแก่น สู่อุทยานธรณีโลกของยูเนสโก การประชุมชี้แจงการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุ กรณีรายการก่อสร้างหรือครุภัณฑ์ราคามากกว่า 100,000 บาท เปิดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการตรวจคัดกรองมะเร็งท่อน้ำดีด้วยเครื่องอัลตราซาวด์สำหรับแพทย์ทั่วไปครั้งที่ 1 การประชุมคณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองการบริหารงานบุคคลของรพสต.สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อดำเนินงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในพื้นที่ตำบลโคกสง่าอำเภอพล การประชุมคณะกรรมการประสานงานรพสต.ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เปิดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ICT เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการองค์กร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ร่วมแถลงข่าวโครงการจัดแสดงนิทรรศการ 60 ปีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ขุมทรัพย์ปัญญาอีสาน สู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อสังคม และงาน Food and Agrotech 2023 ร่วมประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ครั้งที่ 2 ร่วมเปิดโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในนักเรียน แด่ประเทศไทย เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก การประชุมคณะกรรมการสุขภาพระดับพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ 3 การประชุมคณะทำงานการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมพิธีเปิดกิจกรรมวันผู้บริจาคเลือดโลก ร่วมประชุมหารือการพัฒนาสนามบินน้ำพอง ระหว่างกองทัพอากาศและจังหวัดขอนแก่น เปิดโครงการส่งเสริมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานศึกษาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เปิดการประชุมคณะกรรมการพิจารณาขอกลับเข้ารับราชการ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ร่วมการประชุมกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ จังหวัดขอนแก่น ประจำเดือนมิถุนายน